มีต้นยางสามสี่ร้อยต้น มีเงินมีงบประมาณใส่ปุ๋ย สามพัน กว่าบาททำยังไงต้นยางพาราถึงจะได้กินปุ๋ยทั้งปี เพื่อนๆอยากรู้ไหมครับทำยังไงต้นยางพาราถึงจะได้กินปุ๋ยทั้งปีแต่ว่าเราใช้เงินทุนแค่ สามพัน กว่าบาทเพราะเราไม่มีเงินทุน ยางก็น้อย สามสี่ร้อยต้นเงินก็มีแค่ สามสี่พัน ผมแนะนำเลยนะครับให้ท่านหาปุ๋ยที่เป็นปุ๋ยน้ำกรดอะมิโน นะครับมาให้มันกิน นะครับมันจะได้กินบ่อยและมันจะได้กินอยู่ประจำแต่ว่านะครับถ้าท่านมีเงิน สามสี่พัน ถ้าท่านไปซื้อปุ๋ยเคมีท่านจะได้สองลูก สองลูกนะครับยางสี่ร้อยต้นนะครับไม่ไม่พอ นะครับยางสี่ร้อยต้นเนี่ยนะครับยางประมาณ ห้าหก ไร่เนี่ยนะครับ ห้าหก ไร่ก็ต้องประมาณ ห้าหก กระสอบนะครับแต่ถ้าท่านมีเงินแค่ สามพัน นะครับปุ๋ยเคมีเนี่ย ไม่พอครับมันจะได้แค่สองลูกนะครับมันจะได้แค่สองไร่นะครับแต่ถ้าสมมติว่าท่านอยากจะประหยัดต้นทุนอยากใช้เงินทุนแค่ สองสามพัน กว่าบาทนะครับให้ท่านไปหาปุ๋ยน้ำกรดอะมิโนที่มีธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมนะครับที่มีธาตุอาหารครบและมีปริมาณ เอ็น พี เค ที่สูงสูงนะครับมา ให้เขากินนะครับมันสามารถใช้ทดแทนปุ๋ยทางดินได้เลยนะครับปุ๋ยน้ำสามารถใช้ทดแทนปุ๋ยทางดินได้เลยนะครับวิธีการที่จะช่วยให้เกษตรกรลดต้นทุนได้ผลผลิตมากขึ้น ต้องทำแบบนี้ครับ